สวัสดีครับ วันนี้มาออกกำลังกายกับแม่วันที่2ครับ อันนี้ก็เล่นบาสแบบทีมนะครับ
หนูก็มาเล่นด้วยนะคะ สนุกมากได้เล่นกับแม่ด้วย
1-1แล้วนะครับทุกคน 2-1แล้ว 2-2แล้วนะครับทุกคน
3-2แล้วนะคะทุกคน
เข้าลูกหนึ่งแล้ว 2ลูกแล้ว 3ลูก อันนี้ผมก็มาเล่นบ้างนะครับ ลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4 ขอบคุณที่รับชมนะครับ